เอาเจอยาโอะสบายเลยครับ อ๋อ ล็อกซี่ปล่อย โอ้ น่าสงสารเขาเลย
Surprise, motherfucker.
บายบาย โอ้เอาปะล่ะไปเปิด อะไรวะ
ฟุ้งฟิ้งมาก
นี่มานี่มา อะไรอะไรมาส่งสไลด์
ทำไมเสียงทำไมเสียง
แน่ใจแน่ใจแน่ใจแล้วเหรอ
ทำไมเสียงเปลี่ยนไป
คิดดียังคิดดียังคิดดียัง
ทำไมเสียงเปลี่ยนเนี่ย
เจ็บคอมั้ง แน่ใจคิดดียังคิดดียัง คิดดียังคิดดียัง คิดดียัง
และ
คิดดียัง การข้างมาเปล่า
สร้างเล่นแบบสายมืออะไรเงี้ย
อ๋อ so happy นำเองนำเอง
เล่นจบแล้วโทรมานะเดี๋ยวขอดูหนังก่อน แต่ขอดูหนังแป๊บนึงเล่นเสร็จแล้วโทรมา
ติดหรือเปล่า ติดเปล่า อ้าวอ้าวสวยดิเอาเหรอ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  unstoppable อ่ะ กลัวเหรอคิดว่ากลัว <laughs> ไม่ได้แดก ไม่ต่างคนต่างยิงไม่เข้าไอ้ที่หาย เอื้อ โดนเห็ด เห็ดสี โซเฟีย
Surprise, motherfucker.
ใช่พี่ทียัง โอ้ Teemo มา น่ากลัวชิบ หายตัว
อืม
เอ้ยหวัดดี
Surprise, motherfucker.
หวัดดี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  <laughs> โอ้ โซคาวาอิ น่ารักมาก เลือดสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือว่าเลขดี เลขเด็ด <laughs> มีคนหลอกโม่เร็ว เยี่ยม เห็นไหมตอนนี้เราเป็นหัวหอกแล้ว ใครๆก็ชอบ <laughs> ใครๆก็รัก อะไร อะไรไม่ส่งไม่สน อะไร ดูดูดู มีบ้านที่สามร้อยกว่า อะไรมาตรงมาตัวใหญ่ โอ้ ไม่รู้จัก รู้จักเปล่า Teemo บ้านแตกอะ ทำไมกูกดไม่ได้ GG easy ว่ะ